สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายแพทย์ยุทธนา วรรณโพธิ์กลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานการประชุมคณะทำงานโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ แปด เฉลิมพระเกียรติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อเตรียมความพร้อมการจัดงานนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ และนิทรรศการโรคหลอดเลือดสมอง ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์ค และกิจกรรม โครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ แปด เฉลิมพระเกียรติ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบหกนาฬิกา บริเวณพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีสุริโยไทย ทุ่งมะขามหย่อง ตำบลบ้านใหม่ อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมอู่ทองชั้น ห้า โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา